สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า ยูโรสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีเด้อพี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว กับเจ้ากระต่ายแสนรู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิให้คาบเลขสิออกตัวใดเด้อ <laughs> เฮือน เอ้ยเฮือนนะเฮือนนะคาบเลขเด้อมื้อนี้บักลาสองตัวนี่บักสิงห์ทองมันผู้เฝ้าติมื้อนี้ มื้อนั้นบักเฮงเฮงเฝ้า มื้อนี้สิงห์ทองเฝ้าติลูก พวนน่ะแกงหางแดกๆอยู่พวนพวนพวน เอ้ย <laughs> เบิ่งมันเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันเหลียวเบิ่งตัวนี้น้ำลายไหลเลย มันเหลียวเบิ่งตัวนี้นี่ มันเคยคุบตัวนี้แน่เอามันคือว่าเฮ็ดกันใครอยู่เด้เนาะ เอื้อน เอื้อน
เฮ้ย
เออสิงห์ทองนั่งลงดีๆลูก อืมไอพี่กากินอาหารเช้าละเบรกฟาสต์อะ คอมเฟลตอะ กระต่ายกินข้าวหรือยังลูก เอาอาหารให้กระต่ายกินหรือยัง ฮะ อาหารให้กระต่ายกินหรือยังปวดอ่ะปวด ปวด เบิ่ง หรือ เออ กระต่ายแสนรู้พี่น้องเอ้ยให้บอกให้คาบเลขก็คาบ ถืกทั้งหวยไทยหวยลาวนะพี่น้องคันหวยไทยบ่เข้าก็เป็นแม่นลาวเลยแม่นฮานอยเลยเนี่ย กระต่ายแสนรู้คักอีหลีเด้อ <coughs> เพื่อน เอาบายบายก่อนเร็วบายบายท่านผู้ชมก่อน บายบายท่านผู้ชมก่อน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อ
เหมือนเดี๋ยวอังเปาก็อยาก
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้กระต่ายน้อย กับเจ้าสิงห์ทองก็สิได้ขอลาพี่น้อง แล้วเด้อบาทนี้ บายบายก่อนลูกบายบายสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าจ้า ยูโรสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีเด้อพี่น้องจ้ามาพบมาพ้อกันอีกแล้ว กับเจ้ากระต่ายแสนรู้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิให้คาบเลขสิออกตัวใดเด้อ <laughs> เฮือน เอ้ยเหือนนะเหือนนะคาบเลขเด้อมื้อนี้บักลาสองตัวนี่บักสิงห์ทองมันผู้เฝ้าติมื้อนี้ มื้อนั้นบักเฮงเฮงเฝ้า มื้อนี้สิงห์ทองเฝ้าติลูก กวนน่ะแกงหางแดกๆอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอ้ย <laughs> เบิ่งมันเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันเดียวเบิ่งตัวนี้น้ำลายไหลเลย มันเหลียวเบิ่งตัวนี้นี่มันเคยคุบตัวนี้แน่ เอามันคือว่าเฮ็ดกัน ใครอยู่เด้เนาะ เอื้อน เอื้อน
เว้ย
เออสิงห์ทองนั่งลงดีๆลูก อืมไอพี่กากินอาหารเช้าละเบรกฟาสต์อะ คอมเฟลตแล้ว กระต่ายกินข้าวหรือยังลูกเอาอาหารให้กระต่ายกินหรือยัง ฮะ อาหารให้กระต่ายกินหรือยังปวดอ่ะปวด ปวด เบิ่ง หรือ เออ กระต่ายแสนรู้พี่น้องเอ้ยให้บอกให้คาบเลขกะคาบ ถือกเทิงหวยไทยหวยลาวนะพี่น้องคันหวยไทยบ่เข้าก็เป็นแม่นลาวเลยแม่นฮานอยเลยเนี่ย กระต่ายแสนรู้คักอีหลีเด้อ <coughs> เพื่อน เอาบายบายก่อนเร็วบายบายท่านผู้ชมก่อน บายบายท่านผู้ชมก่อน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อ
เหมือนเดี๋ยวอังเปาก็อยาก
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้กระต่ายน้อย กับเจ้าสิงห์ทองก็สิได้ขอลาพี่น้อง เราเด้อบาทนี้ บายบายก่อนลูกบายบาย